สวัสดีค่ะทุกคน พวกเรา RN ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ พวกเราจึงร้องเพลงนี้มาให้ทุกคนค่ะ
เรื่องราวที่ผ่านมาทุกๆช่วงเวลาทำให้ฉันได้พบอะไรกว้างออกไป ข้อความที่ฝากไว้ยังอยู่เก็บไว้ดียังเดิมทุกความสุขนั้นมันจะมีค่าเหมือนเก่าเสียงที่เธอส่งมามือที่ฉันจับไว้อยู่ในนั้นฉันจำได้ทุกครั้งไม่เคยจางไป คำพูดที่ฉันเก็บไว้ก็พยายามกลั่นมาเป็นบทเพลงขอแค่เธอลองเปิดฟังก็จะรู้
ขอบคุณที่รักกั
ให้ฉันได้มีวันพรุ่งนี
น ตอบแทนด้วยหัวใจ
้ เพื่ออยู่กับทุกคนให้นานเธอทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักคือสิ่งที่ฉันได้รับมาเหมือนเธอไม่เปลี่ยน
ขอบคุณที่รักกัน
และฉันจะจับมือเธอไว้
ตอบแทนด้วยหัวใจ
จะอยู่กับทุกคนเรื่อยไปกับสิ่งที่ฉันได้รับมานี้มีคุณค่าและที่ฉันมีเธอนั้นก็เป็นเรื่องจริง
ทุกความรักจากเธอ ฉันได้รับหมดแล้ว ก็เลยลองเพลงนี้มาให้เธอได้ฟัง เพราะว่าฉันได้เจอหัวใจที่มีไว้ให้กัน ยิ่งรู้ว่าเธอเป็นกำลังใจให้ทุกวัน มันเหมือนว่าฉันอิ่มใจ ไม่มีอะไรจะไปมอบให้เธอ ถึงแม้ว่าชื่อของเธอฉันอาจจะไม่รู้ จบเพลงของฉันจากนี้ ความรู้สึกที่เธอมี จะรวมกันเป็นหัวใจที่เธอมีให้ฉัน
ขอบคุณที่รักกั
ที่ฉันได้มีเธอวันนี
น ตอบแทนด้วยหัวใจ
้ จะอยู่คู่เธอให้นานๆ
เธอทำให้ฉันได้รู้จักว่ารักคือสิ่งที่ฉันได้รับมาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
ขอบคุณที่รักกัน
ไม่คิดว่าจะมีวันนี
ตอบแทนด้วยหัวใจ
้ วันที่บอกรักเธอด้วยเสียงเพล
กับสิ่งที่ฉันได้รับมานี้มีคุณค่าและฉันก็รักเธอมากด้วยเช่นกัน
ง
อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรา มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ว่าไปว่ามามันก็เร็วเหมือนกันเนาะ พวกเราก็เลยอยากจะขอบคุณทุกๆคนด้วยการร้องเพลงเพลงหนึ่งที่ เป็นการสื่อหัวใจของพวกเรา ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันหวังว่าจะชอบกันนะคะ
สุดท้ายนี้พวกเราสองคน รินน้ำ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ 500 คนที่ทำให้พวกเรา มายืนในจุดนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ